โอ้ Sapphire Dragon นี่ น่าคิดถึงจังเลยนะ
งั้นผมขอเซตการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่าน turn ครับ
อ้ายมีแผงหลังด้วย
turn ของคุณพ่อแล้วครับ
อ่า turn ของฉัน draw หุยมาแล้ว
เอ๋
Sapphire Dragon ไงล่ะ
Sapphire Dragon งั้นเหรอ
เอ้ย ถ้าการโจมตีนี้ได้ผลฉันจะชนะแล้ว โจมตีโดยตรงเลย Sapphire Dragon
ยังอ่อนหัดนะคุณพ่อ
อะไร
การ์ดกับดักเกรโมย่าทำงาน
เอื้อ
ทำลาย Sapphire Dragon ทิ้งซะ
โถ่เอ้ยซะเมื่อไหร่แล้ว
เอ๋
<laughs> การ์ดกับดักทำงาน Call of the Living Dead
นี่เซต Living Dead ไว้เหรอเนี่ย
ใช่ Call of the Living Dead
และนั่นเพลงอะไรครับเนี่ยคุณพ่อ
อัญเชิญแบบพิเศษ Sapphire Dragon
โถ่เอ้ย
Sapphire Dragon โจมตีโดยตรงเลย
เอื้อ
ยูกิโอเนี่ย สนุกจริงๆเลย
ในปัจจุบัน ผมขอเซตการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่าน turn ครับ
เข้า turn ของฉัน draw
ครับ
เข้า standby main
เชิญเลยครับ
ฉันขออัญเชิญแบบปกติไพด้าความสามารถทำงาน
chain ครับ Infinite Impermanence Negate ไพด้า
งั้น chain ด้วย Red Reboot Negate Effect
ครับ ไม่ chain ต่อครับ
ฉันขอ search ซังเกนไคเมนขึ้นมือ
ครับเชิญเลย
เข้าไป battle phase
ครับ
ให้ไพด้าทำการโจมตีโดยตรง
รับครับ
ซังเกนไคเมนทำงาน อัญเชิญแบบพิเศษจุนราออกมา และจุนราทำการโจมตีโดยตรงเริ่ม damage step effect ทำงาน
รับครับ
เรียกฟาดรา
เชิญเลยครับ
และก็จุนราฟลาดา
ครับ ครับ รับทั้งหมดเลยครับ
ฟลาดากับจุนดา synchro ไบเดนดราเกียนโจมตีโดยตรง
ครับ ครับเชิญเลย รับครับ
สองใบนี้ทำ synchro ทรานเซนดราเกียน
ครับ ครับ ต่อได้เลย
โจมตีโดยตรงเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยูกิโอเนี่ย สนุกจริงๆเลยเนาะ